สื่อดังปูด Liverpool สเปอร์ลุ้นซิลแข้งวูฟก่อนตลาดจะวาย โควิดเป็นเหตุอียิปต์เผย Liverpool ไม่ปล่อยซาลาห์ช่วยบู๊คัดบอลโลกในครั้งนี้ ต้องทำให้ได้อีกครั้งเฟอร์จิล ฟานไดค์มีความสุขที่ทางหงแดงเก็บคลีนชีทได้ 2 นัดติดต่อกันแล้ว Player of the Week จัดทีม 11 ผู้เล่นยอดเยี่ยมประจำสัปดาห์ที่ 2
I wanna take you to a place not very far from here.
ก่อนที่จะรับฟังข่าว Liverpool แฟนๆช่วยกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe กับผมกันด้วยนะครับ เดี๋ยวผมจะเอาข่าว Liverpool นั้นมาเสิร์ฟให้ถึงเตียงนอนกันเลยทีเดียว โดยมีการเปิดเผยมาว่าสโมสร Liverpool และก็ท็อตแนมฮอตสเปอร์เป็น 2 ทีมในฟุตบอลอังกฤษที่กำลังไล่ล่าตัวอดามาตาโอเร่ในช่วงโค้งสุดท้ายของการเสริมทัพในช่วงซัมเมอร์นี้ ตามการรายงานจากทาง Liverpool เอ็คโคซึ่งทางหงแดงมีข่าวพัวพันกับปีกทีมชาติสเปนคนนี้มาตั้งแต่เมื่อช่วงซีซั่นก่อนแล้ว และในซัมเมอร์นี้เจ้าตัวนั้นก็ยังถือเป็นเป้าหมายหนึ่งในเป้าหมายสำคัญในการเสริมทัพของทางเจเก้นคล็อปอีกด้วย ซึ่งในรายของทางสเปอร์นั้นก็ได้ให้ความสนใจ ตราเล่คนนี้เช่นเดียวกับทางนูโน่ เอสปิริโตซันโต นายใหญ่คนใหม่ต้องการจะดึงอดีตลูกทีมรายนี้กลับมาร่วมงานกันอีกครั้งในถิ่นนอร์ทลอนดอน อย่างไรก็ตามทั้งสองทีมนั้นก็ยังมีเงื่อนไขที่ต้องดำเนินการหากต้องการจะคว้าตัวดาวเตะวูฟแฮมตันรายนี้มาเสริมทัพ โดยทางฟาบริซิโอ โรมาโน่ผู้สื่อข่าวระดับเชียร์วันได้ออกมาเปิดเผยเรื่องนี้บอกว่าสำหรับทาง Liverpool แล้วทุกอย่างขึ้นอยู่กับสถานการณ์ของโอริกีหรือชากิรีส่วนท็อตแนมฮอตสเปอร์พวกเขาเนี่ยกำลังพยายามจะแก้ไขสถานการณ์ของแฮร์รี่เคนถ้าหากว่าพวกเขาสามารถขายเคนได้ตราโอเล่นั้นก็จะอาจจะเป็นหนึ่งในรายชื่อนักเตะใหม่ที่ถูกดึงมาตัวมาร่วมทีมก็เป็นได้นะ แน่นอนว่านูโน่นั้นชอบนักเตะเป็นทุนเดิมอยู่แล้ว ผมได้รับการบอกเล่ามาว่าบอร์ดบริหารของท็อตแนมฮอตสเปอร์มีความสนใจในตัวของตราโอเล่กันอีกด้วยแม้ว่าเขาจะไม่ใช่ตัวเลือกอันดับแรกแต่ก็เป็นหนึ่งในรายชื่อที่พวกเขาต้องการจริงๆนะ สมาคมฟุตบอลอียิปต์บอกเองว่า Liverpool แจ้งกับพวกเขาแล้วว่าไม่ขอปล่อย Mohamed Salah ให้กลับมาเล่นกับทัพมัมมี่ในศึกฟุตบอลโลกปี 2022 รอบคัดเลือกหลังจากอียิปต์เป็นชาติในกลุ่มที่มีสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด -19 ที่น่าเป็นห่วง โดยสมาคมฟุตบอลอียิปต์หรือว่า EFA นะฮะเปิดเผยมาว่า Liverpool ยอดสโมสรแห่งเวทีฟุตบอลอังกฤษปฏิเสธที่จะปล่อย Mohamed Salah มาเล่นให้กับทางทีมชาติอียิปต์ในการลงเล่นในเกมฟุตบอลปี 2022 รอบคัดเลือกรอบ 2 กลุ่ม F ในช่วงเดือนกันยายนนี้เพราะติดกฎการกักตัวเพื่อป้องกันการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด -19 ที่ทางสหราชอาณาจักรนั้นกำหนดเอาไว้ โดยในรายการดังกล่าวอียิปต์มีคิวเจอกับทางแองโกลาและก็กาบอง ขณะที่เพื่อนร่วมกลุ่มอีกหนึ่งทีมก็คือลิเบีย ซึ่งจะมีการเอาเพียงแชมป์กลุ่มเท่านั้น ที่ได้ผ่านเข้าสู่รอบคัดเลือกรอบ 3 และก็ทัพมัมมี่ก็หวังมาว่าซาร่านี้จะช่วยพวกเขาได้หลังจากที่เจ้าตัวนั้นทำผลงานได้โดดเด่นมาโดยตลอดอย่างไรก็ตาม Liverpool แจ้งกับทาง ESA ว่าพวกเขานั้นไม่สามารถปล่อยซาร่าคนนี้ไปรับใช้บ้านเกิดในเดือนหน้าได้เพราะตอนนี้รัฐบาลของอังกฤษกำหนดให้อียิปต์เป็นประเทศในกลุ่ม Red List หรือก็คือกลุ่มประเทศที่มีสถานการณ์การแพร่ระบาดเชื้อโควิด -19 ที่น่าเป็นห่วงซึ่งทุกคนที่เดินทางมาจากประเทศนั้นจำเป็นต้องรับการกักตัว 10 วันแบบไม่มีข้อยกเว้นโดยมันต่างกับกฎทั่วไปที่มีการยกเว้นการกักตัวให้กับนักกีฬาชื่อดังที่เดินทางเข้าสู่สหราชอาณาจักรในครั้งนี้ ซึ่งแถลงการของสมาคมฟุตบอลอียิปต์ได้เผยมาว่า สมาคมฟุตบอลอียิปต์คงติดต่อกับทางสมาพันธ์ฟุตบอลนานาชาติเกี่ยวกับการให้นักเตะนั้นจากทีมชาติของเรากลับมาช่วยทีมชาติในศึกฟุตบอลโลกได้โดยการจะทำให้มันเกิดเรื่องแบบนั้นได้ก็ต้องทำให้มีการตั้งข้อยกเว้นเรื่องข้อจำกัดการเดินทางของประเทศที่พวกเขากำลังค้าแข้งอยู่ระดับสโมสรโดยข้อจำกัดที่ว่านั้นเกิดขึ้นเพื่อจะรับมือกับการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนาในครั้งนี้ ซึ่งทางสมาคมฟุตบอลอียิปต์ได้รับจดหมายถึงจากทาง Liverpool ที่ขอโทษกับการที่พวกเขาไม่สามารถปล่อยให้ Mohamed Salah เดินทางมาอยู่กับทางทีมชาติในแคมป์เก็บตัวในครั้งหน้าได้เลยนะโดยในช่วงดังกล่าวนั้นเรามีคิวที่ต้องเจอกับทางแองโกลาที่กรุงไคโรและกากาบองที่ฟรองวิลในนัดแรกและนัดที่ 2 ของศึกฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกในครั้งนี้ โดยจดหมายจากทางทีมชาติอังกฤษแสดงความหวังมาว่าสมาคมฟุตบอลอียิปต์จะเข้าใจมาว่าพวกเขาถูกบีบให้ต้องทำแบบนี้เพราะนักเตะจำเป็นต้องเข้ากักตัวและจะได้รับผลกระทบทางด้านร่างกายเช่นเดียวกับการได้รับผลกระทบจากข้อกำหนดที่ยังไม่มีความแน่นอนสักเท่าไหร่นักของรัฐบาลอังกฤษโดยที่ทาง Liverpool FC ก็ทำแบบนี้กับนักเตะทีมชาติคนอื่นๆแล้วเช่นเดียวกัน นอกจากซาร่าแล้วนั้นเดลิเมลสื่อของประเทศอังกฤษก็บอกได้ว่า Liverpool ปฏิเสธที่จะปล่อยอลิสันเบเกอร์โรเบโต ฟิมิโนและฟาบินโญไปรับใช้ทีมชาติบราซิลในโปรแกรมเกมทีมชาติในช่วงเดือนกันยายนนี้เช่นเดียวกันหลังจากที่บราซิลก็อยู่ใน Red List เหมือนกับทางอียิปต์นะฮะโดยทั้งหมดที่ไปเล่นทีมชาตินั้นต้องกักตัว 10 วันในตอนที่เดินทางกลับมาถึงอังกฤษ มันก็ทำให้พวกเขา อดช่วยหงแดงในเกมกับทางลีดส์ยูไนเต็ดในวันที่ 11 กันยายนที่ถึงนี้ โดยที่จริงเมื่อการก่อนหลายทีมในฟุตบอลอังกฤษก็เคยแสดงจุดยืนมาว่าไม่ต้องการจะปล่อยนักเตะไปเล่นให้กับทางทีมชาติที่อยู่ในกลุ่ม Red List มาแล้วโดยที่ตอนนั้นฟีฟ่าก็ออกกฎแบบชั่วคราวว่าแต่ละสโมสรไม่จำเป็นจะต้องปล่อยนักเตะไปรับใช้บ้านเกิดหากมันมีความเสี่ยงสูงที่ทำให้นักเตะนั้นได้รับเชื้อไวรัสโควิด -19 แต่เมื่อไม่นานมานี้ก็มีข่าวมาว่าฟีฟ่านั้นยกเลิกกฎข้อนั้นเป็นที่เรียบร้อยโดยหนนี้ว่ากันว่าหลายทีมก็กำลังคิดที่จะทำแบบเดียวกันกับทาง Liverpool เหมือนกันครับ เวอร์จิล ฟานไดค์กองหลังตัวแกร่งของทาง Liverpool มีความสุขที่ทีมนั้นสามารถเก็บคลีนชีทได้ทั้ง 2 นัดแรกในภารกิจในฤดูกาลนี้ ซึ่งฟานไดค์ได้ลงเล่นเป็นตัวจริงตลอดทั้ง 2 นัดในฟุตบอลภารกิจในฤดูกาลใหม่นี้ โดยทาง Liverpool นั้นเอาชนะนอริชซิตี้ไปได้ 3-0 ตามมาด้วยชนะเบิร์นลีย์ไป 2-0 ซึ่งเขาได้บอกว่ามันเห็นชัดเจนเลยนะว่าการชนะใน 2 นัดแรกของเราในฤดูกาลนี้ โดยไม่เสียประตูเนี่ยมันคือสิ่งที่ดี มันคือบางสิ่งที่สามารถสร้างต่อไปได้ พวกเรานั้นยังไม่ได้ไปอยู่ตรงจุดนั้นในตอนนี้ พวกเรารู้สึกได้ แต่สิ่งเดียวที่พวกเราสามารถทำได้ก็คือ การพยายามเอาชนะในทุกๆนัดที่ลงสนาม และนั่นคือสิ่งที่พวกเรานั้นทำได้สำเร็จจนถึงตอนนี้ มันเป็นเรื่องที่ดีที่เรานั้นเก็บคลีนชีทได้นะ มันเป็นบางสิ่งที่เรานั้นสานต่อมันได้ มันเป็นเรื่องที่ดี มีบางสิ่งที่น่าจะทำให้ดีกว่านี้ แต่ชัยชนะต่อหน้าแฟนๆที่กลับมาในสนามเป็นเรื่องที่ยอดเยี่ยมอยู่แล้ว โดยเรามาดูกันดีกว่าว่า 11 ผู้เล่นยอดเยี่ยมในครั้งนี้ ในสัปดาห์ที่ 2 นี้มีใครกันบ้าง เริ่มจาก 1 กันก่อนก็แล้วกัน อูโก โยริช โดยเป็นอีกหนึ่งนัดที่เจ้าตัวโชว์ฟอร์มเซฟสำคัญถึง 6 ครั้ง จนช่วยให้ท็อตแนมฮอตสเปอร์รอดจากการเสียประตูเฉือนชนะวูฟแฮมตันมาได้อย่างหวุดหวิด 1-0 คว้าชัยต่อเนื่อง 2 นัดรวดได้สำเร็จ ต่อมาคนที่ 2 เซนเตอร์แบ็กก็จะเป็นโรเบน ดิอาส แม้จะไม่ถูกทดสอบในเกมรับมากมายนักในนัดที่แมนเชสเตอร์ซิตี้ถล่มนอริชซิตี้น้องใหม่ไป 5-0 แต่เจ้าตัวก็ยังคงจะมีส่วนช่วยกับเกมรุกในกรอบเขตโทษหลายครั้ง แถมยังจ่ายบอล killer pass ให้กับทางริยาช มาเรสซัดประตูปิดกล่องให้กับทีมอีกด้วยนะ ต่อมาคนที่ 3 ก็จะเป็นเซนเตอร์แบ็กไทโรนมิง โดยกลับมาคว้าชัยได้อีกครั้งสำหรับทางแอสตันวิลล่าด้วยการเปิดบ้านเอาชนะเบรนท์ฟอร์ดไป 2-0 ซึ่งมิงนั้นมีส่วนร่วมกับทั้ง 2 ประตูที่ทำได้ จนเป็น 2 แอสซิสต์ช่วยสิงห์ผงาดคว้า 3 คะแนนแรก แถมยังเก็บคลีนชีทไปได้อีกด้วย ต่อมาคนที่ 4 ก็จะเป็นแบ็คขวาริสเจม งานนี้ระเบิดฟอร์มเก่งและก็เล่นได้อย่างโดดเด่นในเกมที่ chelsea เอาชนะอาร์เซนอลไป 0-2 โดยเจมส์คนนี้ทำได้ 1 ประตูกับอีก 1 แอสซิสต์แถมยังมีส่วนสำคัญกับเกมรุกสิงห์บลูตลอดทั้งเกมเลยนะ ต่อมาคนที่ 5 แบ็กซ้ายก็จะเป็นคอสตัสซิมิคาส สัปดาห์นี้เจ้าตัวมีโอกาสในการลงสนามเป็นตัวจริงให้กับทาง Liverpool อย่างต่อเนื่อง ในเกมที่เปิดบ้านเอาชนะเบิร์นลีย์ไป 2-0 ซึ่งนัดนี้ซิมิคาสทำได้ 1 แอสซิสต์จากลูกเปิดสุดสวย แบบพอเหมาะพอเจาะไปเข้าศีรษะของโจต้าพอดิบพอดี เป็นประตูที่ออกนำให้กับทางทีมในเกมดังกล่าวอีกด้วยนะ ต่อมาคนที่ 6 ก็จะเป็นกองกลางอีฟบิซูมา ฟอร์มโดดเด่นเอาเป็นอย่างมากเลยนะสำหรับกองกลางชาวมารีคนนี้ ที่นัดที่มีส่วนกับทั้งเกมรุกและก็เกมรับ จนพาไบรตันเอาชนะน้องใหม่วัตฟอร์ดไป 2-0 โดยเจ้าตัวทำได้ 1 แอสซิสต์ในจังหวะตัดบอลแดนคู่แข่ง ก่อนถวายพานให้กับทางโมเปยิงโล่งๆเข้าไป เจ้ามาคนที่ 7 ก็จะเป็นกองกลางพอล ป็อกบ้า แม้แมนเชสเตอร์จะผลงานไม่ค่อยสู้ดีนักในสัปดาห์ที่ผ่านมา หลังทำไปได้เพียงบุกเสมอกับทางเซาท์แฮมป์ตัน 1-1 แต่ผลงานส่วนตัวของกองกลางชาวฝรั่งเศสรายนี้จัดว่าโดดเด่น ทักษะและความสามารถเฉพาะตัว สามารถสร้างโอกาสให้กับทีมได้หลายครั้ง นอกจากนี้ยังทำได้1แอสซิสต์จากจังหวะจ่ายให้กับทางกรีนวูดยิงตามตีเสมอให้กับทีมกันอีกด้วย ต่อมาปีกซ้ายเป็นซาอิดเบนรามา ตัวรุกชาวแอลจีเรียฟอร์มยังคงร้อนแรงไม่มีพักนะฮะในการพาเวสต์แฮมถล่มเลสเตอร์ซิตี้ที่เหลือ 10 คนไปอย่างขาดลอยถึง 4-1 โดยเกมนี้เจ้าตัวนั้นทำไปได้ถึง 1 ประตูกับอีก 1 แอสซิสต์เช่นเดียวกับเกมนัดเปิดสนามพาขุนค้อนคว้า 6 คะแนนเต็มไปได้อย่างสวยสดงดงามในรายการนี้ ต่อมาคนที่ 9 ปีกขวาก็จะเป็นกาเบรียลเซซุส โดดเด่นในการประสานงานทางกราบขวากับทางไคโฟเกอร์ที่มีโอกาสได้หลุดเข้าไปในเขตโทษหลายต่อหลายครั้งแม้จะไม่มีประตูในนัดนี้แต่เขาก็มีส่วนร่วมกับเกมรุกค่อนข้างจะมากและก็ทำได้ถึง2แอสซิสต์ในนัดที่ถล่มนอริชซิตี้ไป 5-0 อีกด้วยนะ ต่อมาคนที่ 10 ก็จะเป็นกองหน้าโรเมลู ลูกากู โดยไอ้ตู้ยอดกองหน้าชาวเบลเยียมลงสนามเป็นตัวจริงให้กับทีมประเดิมกับทาง chelsea ในการซัดชัยประตูพาทีมสิงห์บลูอัดปืนใหญ่คาบ้านไป 0-2 แถมผลงานของเขายังจัดว่ายอดเยี่ยมสามารถเอาชนะกองหลังเจ้าของถิ่นได้อย่างราบคาบทั้งความแข็งแกร่งและจังหวะการเล่นลูกอากาศ และสุดท้ายคนที่ 11 นะครับผมก็จะเป็นกองหน้ามิเชล อันโตนิโอ โดยงานนี้คงไม่มีใครร้อนแรงกว่าเขาอีกแล้วในชั่วโมงนี้สำหรับทางมิเชล อันโตนิโอที่ซัด 2 ประตูพาเวสต์แฮมอัดเลสเตอร์ซิตี้ไป 4-1 แถม 2 ลูกในเกมนี้ยังส่งเขาให้ก้าวขึ้นมาเป็นดาวซัลโวสูงสุดตลอดกาลของทัพขุนค้อนณปัจจุบันนี้อีกด้วยนะ และข่าว Liverpool ในวันนี้ก็จบเพียงเท่านี้เดี๋ยวมาเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปขอบคุณทุกคนที่ร่วมรับฟังกันทุกๆคนครับ